กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยาหม่องเชฟทัวร์บ้านนอกนะครับผมวันนี้นะฮะ เป็น อี พี หนึ่งนะครับเป็น อี พี ที่เกี่ยวกับ การเลี้ยงผึ้งนะครับผมเป็นการเลี้ยงผึ้งโพรงผึ้งป่านะครับของฟาร์มที่บ้านของผมเองนะครับวันนี้ก็ผมจะพานะฮะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปดู ผึ้งนะครับที่ผึ้งจะเข้ารังนะครับมาประมาณสัก สี่ห้า วันนะครับผมสี่ห้าวันนี้นะครับเป็น สี่ห้า วันที่เราอะฮะต้องวัดนะครับวัดว่า ผึ้งที่เขามาอยู่รังของเรานี่นะครับเขาจะมาอยู่จริงๆหรือเปล่าหรือว่าแค่มาสำรวจนะฮะเพราะว่าระยะเวลาในการที่นะครับดูว่าผึ้งจะเข้ารังจริงๆหรือเปล่านะครับเราจะต้องดูว่าหนึ่งนะฮะผึ้งเขานะครับมากันเนี่ยจำนวนเท่าใดนะฮะถ้ามากันไม่เยอะ ไม่ใช่ฝูงใหญ่ๆของเขาเนี่ยเขาแค่มาสำรวจเฉยๆนะครับแต่ถ้าว่าถ้ามันมาสักแบบ โอ้มาแบบเป็นขโยงใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันนั้นคือหมายความว่านะครับ ความน่าจะเป็นก็คือเขา คิดเขาน่าจะมาอยู่ในรังที่เราตั้งล่อเขาไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมณตอนนี้นะฮะเวลาผ่านไปประมาณสัก สี่ห้า วันนะครับก็ ผึ้งก็ยังอยู่นะครับก็แสดงนะฮะแสดงว่า ผึ้ง เข้ามาอยู่ในโก๋นผึ้งที่เราตั้งไว้นะครับ ชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูนะฮะ ไปดูโก๋นผึ้งที่มันเข้านะครับ ผม ถ้า ผมผมจำไม่ผิดนะว่าที่ตอนครั้งก่อนที่ผมนะครับทำคลิปที่พานะครับไปดู ทำเกี่ยวกับโก๋นผึ้งที่ใช้ปูนซีเมนต์ทำนะครับแล้วก็ใช้ขี้วัวขี้ควายนะฮะโปะทับหน้าเนี่ย ไม่แน่ใจว่าอ่าน่าจะประมาณประมาณต้นเดือนหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เอาไปตั้งนะครับเอาไปตั้งได้ประมาณสัก สิบกว่าวันผึ้งมันก็ มาสำรวจแล้วก็มาเข้านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่อยู่ที่ว่าโก๋นผึ้งที่เราทำขึ้นมามันจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นทำเลนะฮะแหล่งหาอาหารความอุดมสมบูรณ์ความชื้นนะครับว่าความชื้นว่ามันร้อนเกินไปหรือเปล่าเย็นเกินไปหรือเปล่าตัวนี้ก็ส่งผลทำให้ผึ้งที่จะเข้ามารังด้วยเหมือนกันนะครับผม โอเค นะครับบริเวณตรงนี้นะฮะผมก็เป็นบ่อปลาเนาะบ่อปลานะฮะ ข้างหลังก็เป็นเชิงเขานะครับผมก็จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่นะฮะ ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ก็สร้างโรงไว้นะครับ เนี่ยฮะท่านผู้ชมต้องดูนะครับว่าแหล่งอาหารอาหารของเขาเนี่ยข้างหน้านะฮะเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องข้างอย่างน้อยต้องมีแหล่งน้ำให้เขานะครับเพื่อที่จะ ให้เขาเป็นแหล่งอาหารในการ มีน้ำนะครับ มันต้องมีน้ำนะครับมันต้องมีน้ำ มีแหล่งอาหารมียอดเกสรเนี่ยอย่างที่บ้านผมก็ปลูกต้นผักกาดไว้นะครับ ผักกาดไว้ดอกผักกาดกำลังเบ่งบานนะฮะมันก็สามารถที่จะเป็นแหล่งอาหารให้ผึ้งได้นะครับ เออผมอยากจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับหญ้าขาวเขาเรียกว่าดอกหญ้าขาวนะท่านผู้ชมไอ้ดอกหญ้าขาวเนี่ย ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวผมพาดูเนี่ย นะฮะ เนี่ยครับดอกเนี้ยดอกหญ้าขาวแบบเนี้ยฮะผึ้งเขาชอบนะ นะฮะ อย่าไปตัดทิ้งนะครับ อย่าไปตัดทิ้งนะฮะเพราะว่าผึ้งเขาชอบมาเอาเกสรแบบเนี้ยตอนแรกที่สวนผมอ่ะผมก็ คิดว่ามันมันมันแพร่เกินอะนะก็เลยเอาเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด แต่พอก่อนที่จะมาตัดมาดูเอ้าทำไมผึ้งมันตอม ผึ้งมันตอมดอกแบบนี้อ๋อคิดว่าคิดเนี่ย นะครับท่านดูนะ เนี่ย เกสรเขาผึ้งชอบครับเนี่ยฮะขึ้นเต็มเลยแถวบ้าน นะฮะ นู่นก็มีนะครับเต็มตลิ่งเลยฮะ ตรงนู้นก็มีครับขาวๆเก็บไว้ครับเก็บไว้เอาไว้ให้ผึ้งนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ โรงผึ้งที่ผมทำไว้เนาะ ก็ช่วยกันทำนะครับที่จริง <laughs> พ่อผมนั่นแหละครับเป็นคนทำเนาะ ผมก็มาดู เพราะผม ไม่มีความรู้ทางด้านช่างทำโรง นะครับ อันนี้ตั้งไว้อยู่ อ่าสี่ สี่ลัง เดี๋ยวต้องดูก่อน ว่าลังไหนเข้าบ้างนะ อันนี้ที่ทำเองนะครับที่สาธิตทำเองเนาะตอนนี้ยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้ยังไม่เข้า อันนี้ก็ยังไม่เข้านะฮะ อันนี้ก็ยังไม่เข้า นี่ อันนี้ก็เป็นขี้ควายขี้วัวนะ เก็บตามท้องไร่ท้องนาครับเอามาทำเอามาโปะ อุดรูนะครับเพื่อสร้างความมืด อันนี้ข้าวเรียงเอ่ยให้ดูดิ ไปยัง โอ้อันนี้ก็ยังไม่เข้านะฮะ รู้สึกว่าจะเข้าอยู่ลูกเดียวคือลูกนู้นนะครับ เออผมจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่า ลังผึ้งนี้นะครับ ถ้าลังไหนนะครับ ปีนี้สมมติว่าปีนี้นะฮะผึ้งมันเข้าแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าผึ้งมันเข้าปีนี้แล้วพอเราเก็บเกี่ยว น้ำผึ้งแล้วนะครับ ผึ้งเขาอาจจะหนีนะครับเพราะว่า เราไปสร้าง สร้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเราไปรบกวนเขานะครับเราไปเอาน้ำผึ้งเขาเนี่ยพอเอาเสร็จปุ๊บเนี่ยอีกไม่กี่วันเขาก็หนีกลับหนีไปเลยนะฮะบินหนียกขโยงหนีเข้าป่าไปเลยนะครับ พอครบวงจรมาครบรอบฤดูกาลที่เขาต้องมาหารังข้างล่างเนี่ย เขาก็จะบินมาที่รังเดิมนะครับ ท่านไม่ต้องหวั่นนะฮะไม่ต้องกลัวว่าตอนท่านเก็บน้ำผึ้งไว้เก็บน้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยผึ้งหนีไปปุ๊บเนี่ย แล้วมันจะหนีไปเลยเราจะไม่ได้ผึ้งเนี่ย ไม่ใช่นะครับท่านคิดผิดเนาะเพราะว่าผึ้งมันจะต้องบินกลับมาที่รังเดิมนะครับเพราะว่ามันจำกลิ่นของเขาที่เขาสร้าง สร้างไว้ก่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรังเดิมของปีที่แล้วนะครับที่เขาเข้ามานะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับมาละ อันนี้เข้าแล้วนะครับ เข้ามาวันนี้วันที่อ่าวันที่ยี่สิบนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ผมต้องเขียนจดไว้เนาะเพราะว่าจะได้รู้ว่า ผึ้งนี้เข้ามาระยะเวลาเท่าไหร่นะครับก็เข้าวันที่สิบห้านะครับ ผมก็จะจดเป็น อ่าสิบห้า หกสี่โอเค จะได้ดูนะครับมาร์กไว้นิดนึง ว่า ช่วงเวลาที่น้ำผึ้งเต็มและล้นออกมาเนี่ย นับจากวันที่ผึ้งเข้าเนี่ยเราจะได้รู้ว่าผึ้งมันเข้ามากี่เดือนนะครับ เห็นสมควรที่จะเก็บน้ำผึ้งเขาหรือเปล่านะครับ ไกลๆนะฮะ อันนี้คาดว่าน่าจะไม่ถึงพันตัวเนาะอาจจะเป็นรังเล็กๆนะครับเพราะว่าผึ้งย้ายกันมานะฮะ ช่วงฤดูนี้ โดยส่วนมากผึ้งที่ย้ายมารังใหม่ก็คืออ่าภาษาที่เลี้ยงผึ้งเขาเรียกว่าผึ้งแยกรังเนาะ ผึ้งแยกรังประชากรในโก๋นผึ้งที่ ที่เขาอยู่กันมาก่อนเนี่ยมันเยอะมันล้นเขาก็ต้องนะครับเขาก็ต้องแยกรังออกมานะครับ มีการสร้างนางพญาของเขาเพิ่มมาอีกตัวแล้วก็พากันแยกรังออกไปครับ เพื่อที่จะหารังใหม่นะฮะตอนนี้แม่ผึ้งผึ้งงานยังไม่เยอะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสักสองเดือนเนี่ยเต็มนะฮะพากันบินออก บินออกแบบเยอะเลยนะครับ นะฮะ เราจะทิ้งเขาไว้แบบนี้นะครับเราจะไม่รบกวนเขานะ เพราะว่ายิ่งรบกวนเนี่ยผึ้งที่ย้ายมาใหม่ๆเนี่ย เสี่ยงนะครับค่อนข้างเสี่ยงที่มันจะบินหนีไปนะครับ สรุปแล้วนะครับโก๋นผึ้งที่ นะครับ พ่อผมปั้นขึ้นมาตอนนี้ก็ยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เข้า ที่จริงจะเปิดดูนะ เปิดดูก็ไม่น่าจะเปิดดูได้เพราะว่าปิดหมดละ ปิดรูหมด โอเคเดี๋ยวดูย้ายนี่ก่อน โอเคเดี๋ยวรูรังนี้ก่อนรังนี้ยังไม่เข้านะ เดี๋ยวดูข้างในฮะ เช็คดูก่อน เนี่ยข้างในก็ เดี๋ยวผมจะทำยังไงดีให้ให้ผู้ชมได้เห็น เนี่ยฮะ นะครับเนี่ยอันนี้ก็เอาฟีโรโมนทานะครับ ฟีโรโมนทา ทาหนาๆแบบนี้เลยต้องสำรวจนะมันสำรวจว่า เออทำไมผึ้งไม่เข้านะครับเราต้องเช็คดูนะครับว่าในในในรังเนี่ย มี อาศัตรูของเขาหรือเปล่ามีมดมีมอดมีอะไรเข้าไปอยู่มีจิ้งจกมีอะไรเข้าไปดูเราต้องเช็คดูนะฮะ เราต้องเช็คดูด้วย ถ้ามีแล้วก็เอาออกมาเผานะครับเผาแล้วก็ บรรจุรังใหม่ โอเครังนี้เคลียร์ โอเคนะครับรังนี้เคลียร์นะรังนี้ไม่มี นะครับ รังนี้ก็ ไม่น่าจะมีนะ นี่ครับปีก่อน รังนี้เคยเข้ามาวันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์นะฮะก็ช่วงเดือนนี้แหละฮะแต่เป็นปีหกสามอันนี้ผมมาร์กไว้รังนี้เอาละแต่ยังไม่เข้าครับ เป็นรังนี้ยังไม่เข้า การเลี้ยงผึ้งป่านะครับเราต้องให้ระยะเวลาเขานะครับเราอย่าเพิ่งใจร้อนเนาะ อย่าเพิ่งว่าบ่นว่าปีนี้ผมเลี้ยงผึ้งทำไมผึ้งเข้าน้อยจังทำไมผึ้งไม่เข้าเลยนะฮะ อ่าผมต้องบอกก่อนนะครับการเลี้ยงผึ้งเนี่ยปีแรกสองปีแรกสามปีแรกคุณคุณไม่ต้องคิดเลยว่าผึ้งมันจะได้ปริมาณเยอะเพราะว่าปีแรกนะครับไม่ว่าใครที่ไหนนะฮะผึ้งจะ อ่าไม่เข้าเอางี้สรุปก็คือปีแรกผึ้งจะเข้าน้อยครับพอปีที่สองไปนะฮะมันก็จะเริ่มขยับจำนวนรังที่ผึ้งมันเข้าพอปีต่อๆไปปีต่อๆไปมันก็จะเพิ่มจำนวนของเขาขึ้นมาเองนะฮะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน นะฮะอันนี้ก็ร่มดีพอสมควรเพราะมีต้นไม้บังแดดช่วงบ่าย นะฮะโอเค เดี๋ยวพาไปดูรังอื่น เออผมจะบอกนะครับว่าเดี๋ยวเย็นนี้นะครับเดี๋ยวเย็นนี้ก็เดี๋ยวผมจะเอาลังผึ้งนะครับเอาลังผึ้งสองลังนะครับซึ่งมันเป็นลังที่มันอ่าของปีที่แล้วมันไม่หนีนะครับแม่ไม่พาหนีนะฮะ น้ำผึ้งล้น <laughs> ล้นแบบเยิ้มเลยนะฮะลองไปหาคลิปก่อนๆดูเนาะ น้ำผึ้งนี่แบบเยิ้ม ต้องเอาแล้วครับต้องเอาก่อน เอาแล้วก็เดี๋ยวตั้งใหม่นะฮะ ถ้าไม่เอานี่ก็คือ โอ้ แม่พากันหนีไปเลยนะครับเพราะว่ามันล้น มันแออัดมันอยู่ไม่ได้เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า เดี๋ยวพาไปดู พาไปดูรังที่จะเอาเย็นนี้นะครับ ผมต้องขออภัย หาทุกท่านที่ทักข้อความมาหาผมนะครับที่ จะ มาซื้อฟีโรโมนผึ้งไข่ผึ้งนะครับก็ ก็ทักมาเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ไข่ผึ้งกับฟีโรโมนผึ้งเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะครับไอ้ที่มันเป็นไข่ผึ้งนะฮะท่านไอ้ที่มันเป็นไข่ผึ้งเนี่ยมันหมด แต่ฟีโรโมนที่มันเป็นน้ำมีเป็นหางเลยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ควบคู่เนาะ เอาไปอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอให้ได้ได้ไข่ผึ้งมาก่อน เดี๋ยวก็จะแบ่งขายเป็นชุดไว้นะครับต้องขอกราบอภัยทุกท่านที่ทักเข้ามาแล้วก็ ผมไม่ได้จัดส่งให้นะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าครับ อันนี้ก็ยังไม่เข้า ใจเย็นๆครับ ปีนี้ไม่เข้าปีหน้าก็ต้องเข้า เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพามาลังมาดูรังที่ จะเอาเย็นนี้นะครับเพราะว่า ผึ้งจำนวนค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเนี่ย นะฮะ อันนี้ต้องเอาเห็นเห็นเห็น ถ้ามองไกลๆเหลืองๆเห็นเห็น เห็นลิ่ม นะครับรวงผึ้งเลยนะฮะ อยู่ในช่องนั้นนะครับซึ่งมันเยอะมาก ดูผึ้งงานของเขาเยอะนะฮะถ้าผึ้งงานเยอะแบบนี้แล้วก็ น้ำผึ้งไข่ผึ้งล้นเนี่ยเราต้องเอาออกนะครับเพราะว่าถ้าไม่เอาออกเนี่ย ผึ้งเขาจะหนีไปนะครับเพราะว่ามันแออัดไม่มีที่อยู่นะครับ โอเค นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูนะครับในการเอาลังผึ้งลังนี้นะครับ แล้วก็ลังนี้ด้วยนะครับลังนี้เดี๋ยวก็จะเอานะครับ อันนี้ลังที่สองนะครับ อันนี้ผลพลอยได้ของปีที่แล้วนะครับแม่ของเขาไม่พาหนีนะฮะ นางพญาไม่พาผึ้งงานหนีก็เลย ได้เอานะครับนี่ผึ้งเยอะ พาดูนะครับ นี่ครับ อันที่อยู่ในกอนี่ก็คือเป็นเป็นของปีนี้นะครับ แต่ไอที่อยู่บนฝาเนี่ยบนฝาเนี่ย บนฝานี่ก็ อ่า เป็นของปีที่แล้วปอปอไปกันมั้งอันนี้ออกกับแม่อย่างนี้ เนี่ย ฝาเนี่ย
ไหนข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะ
ไม่เซฟไม่แน่เลยขาวๆไม่ออกออกนะ
เนี่ย
อ่า
เนี่ย
บีขวางเลย เอเป็นเออเอ้ย
นะมั้ง หรือจะเอาออกคนนี้ออกก่อนมันทำรังใหม่
นะฮะ
มันทำรังใหม่ตัวนี้มันไม่ไม่
ติดกันหมดแล้วนอนนี่นะ
อืม
เนี่ยเยอะครับอันนี้เยอะ
มันเยอะเกินมันเยอะเกินแล้วต้องออกมันจะได้ทำรังใหม่ไง
เดี๋ยวจะเอาเย็นนี้แหละครับสองน่าจะสองลังนะครับ โอเค เยอะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่ผมนะครับพาเยี่ยมชมนะครับลังผึ้งนะครับลังผึ้งที่นะครับผึ้งนะครับ บินนะครับมาสำรวจนะครับหลังจากที่มาสำรวจประมาณ สองสาม วันนะครับก็พานะครับยกขโยงนะฮะบินเข้ารังใหม่ที่ผมตั้งล่อไว้นะครับผม ก็นะครับเดี๋ยวเย็นนี้นะครับจะมีนะครับพ่อผมนะครับผมแล้วก็แม่นะครับช่วยกันเอาลังผึ้งอยู่สองลังนะครับซึ่งมันเป็นลังผึ้งที่ได้ ผลพลอยได้จากปีที่แล้วนะครับเพราะว่า ปกตินะครับถ้าเราเอาลังผึ้งนี้ครับก็เท่ากับว่ามันไปรบกวนเขานะครับรบกวนเขาแล้วก็พอเอาลังผึ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะพากันบินหนีไปเลยนะครับผมแต่บังเอิญว่าโชคดีนะครับว่าสองลังเนี้ย นะครับมันมันไม่บินหนีนะครับมันอยู่ที่เดิมนะครับก็ก็ก็โอเคครับดีมากๆเลยที่ไม่บินหนีนะครับก็เลยทำให้มีน้ำผึ้งที่เก็บเกี่ยวก่อนเดือนห้านะครับ คาดว่าสองลังนี้นะฮะคาดว่าจะได้น้ำผึ้งอยู่ประมาณสักสามสิบขวดน่าจะได้นะครับพอดูปริมาณน้ำผึ้งดูปริมาณอ่าอ่าเขาเรียกว่าเป็นรวงผึ้งแล้วนะครับค่อนข้างเยอะนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ท่านใดนะครับที่ติดต่อเข้ามานะครับต้องการนะครับอ่า ซื้อนะครับฟีโรโมนนะครับแล้วก็ไข่ผึ้งนะครับเดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับเดี๋ยวขอทำอ่าทำทำทำไข่ผึ้งที่มันเป็นก้อนเข้ามาก่อนยังไงผมจะแจ้งในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่าอ่าตอนนี้ไข่ผึ้งสามารถซื้อได้แล้วนะครับต้องขอกราบอภัยทุกท่านด้วยเนาะที่ทักมาแล้วก็ไม่ได้ซื้อนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก็ขอ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกด Subscribe ติดตามดีกว่านะครับกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับหากว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมาคลิปนี้นะครับให้ความรู้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมยาหม่องเชฟทัวร์บ้านนอกนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรารออะไรล่ะครับกดเลยสิกดเลย